สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงน้องต้นข้าวกับการร้องเพลงที่ไม่แม้ว่าน้องจะร้องเพลงอะไร ก็เพราะซะทุกเพลงเลยนะครับหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าน้องต้นข้าวร้องเพลงอะไรก็เพราะนะครับและแอดจะพูดถึงเพลงนี้นะครับที่โอ้โหแอดฟังแล้วต้องเสียน้ำตานะเพราะจับใจสุดๆนะนะครับก็คือเพลง สาวเพชรบุรีนะนะครับ เชื่อได้เลยว่าถ้าใครได้มาฟังเพลงสาวเพชรบุรีเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าวร้องนะครับ โอ้หลายๆคนผมว่านะจะต้องเสียน้ำตานะครับกับเสียงอันไพเราะและสะกดนะครับของน้องเพลงที่โอ้โหน้องขับกล่อมออกมานี่เหมือนมีมนต์สะกดเลยนะครับ เพราะสุดๆนะครับแล้วก็เศร้า น้องเล่าอารมณ์เพลงได้ดีสุดๆนะครับ โอ้โห แอดก็ตามฟังหลายเวอร์ชันนะครับ นอกจากแม่ผึ้งแล้วโอ้โหมาเจอน้องต้นข้าวนี่แหละครับ ร้องเพลงสาวเพชรบุรีแบบโอ้โห เล่าอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับ น้องเข้าถึงอารมณ์เพลงสุดๆเนาะ นี่คือเด็กอายุสิบสองปีจริงๆหรือเปล่านะครับหลายๆคนก็สงสัยเนาะแล้วก็ตั้งคำถาม กันแบบเยอะแยะมากมายนะครับเหลือเชื่อว่านี่คือเด็กอายุสิบสองปี จะ เอ่อเล่าอารมณ์เพลงหรือร้องเพลงได้ถึงอารมณ์ได้ขนาดนี้เชียวหรือนะครับ โอ้โห เพราะแบบสุดๆเนาะแอดได้ยินเพลงนี้ไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชันน้องต้นข้าว โอ้เศร้ามากๆฟังไปน้ำตาต้องซึมไปด้วยนะน้ำตาไหลไปด้วยนะสำหรับตัวแอด ถามว่ามีคนร้องเพราะไหมเพราะก็เยอะนะ จริงๆหลายๆคนก็ร้องเพราะนะนะครับก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าใครร้องไม่เพราะนะครับ หลายๆคนก็เอามาร้องก็เพราะทุกคน แต่ น้องต้นข้าวนี่ เป็นอะไรที่ผมว่าสุดๆอ่ะนะครับ ฟังแล้วทำให้ผมน้ำตาไหลทุกครั้งทั้งที่ก็เคยฟังแล้วนะนะครับน้องทำได้ดีและเออเป็น เออเป็นคลิปเนาะในรายการเนาะที่น้องเป็นไปร้องเนาะ โอ้โหเราดูสีหน้าสีตาของน้องนะครับ น้องอารมณ์ถึงสุดๆนะนะครับรวมถึงเอ่อคนที่อยู่ในสตูเนาะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือเอ่อแขกที่เข้ามารับชมก็ ตั้งใจฟัง เสียงที่น้องร้องนะครับ มันเพราะมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนมา ฟังคอมเมนต์บางส่วนเนาะที่แสดงถึงความรู้สึกเนาะแต่ละคนว่ารู้สึกอย่างไรกับการร้องเพลงที่แบบเพราะมากๆนะนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะ เด็กคนนี้มีมนต์ขลังในตัวจริงๆทำให้คนหลงรักและคิดถึงแต่น้องมีความรู้สึกว่าเธอช่างล้ำค่าและแพงมากจริงๆความรู้สึกเหล่านี้จะเกิดกับบุคคลไม่กี่คนและคนคนนั้นต้องเป็นคนที่พิเศษจริงๆบุคคลเหล่านี้จะเป็นตำนานที่ผู้คนไม่ลืมตลอดไป เพลงบางเพลงไม่เคยชอบฟังเลยพอน้องเอามาร้อง กับเพราะมากมากฟังย้อนไปย้อนมาอยู่หลายรอบไม่เคยเบื่อเลย ในเนื้อเพลงที่เศร้ามีหวานมีอ้อนน้องร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดพรสวรรค์ล้วนๆยากที่จะมีใครเลียนแบบได้ วันที่น้องแพ้เพราะลืมเนื้อน้องบอกแล้วว่าวันนั้นต้องร้องเพลงแข่งทั้ง วันตั้งแต่เช้าจนดึกเหนื่อยและเพลียมากและคู่แข่งก็มาดีทำให้เกิดความกดดันและอีกอย่างเพลงหนูไม่รู้แม้จะเป็นเพลงของแม่พุ่มพุ่มพวงแต่น้องเคยร้องน้อยมากแทบไม่ได้ร้องเลยทำให้ไม่แม่นเนื้อ น้ำเสียงที่มีเสน่ห์ในตัวเองมีคนร้องเพลงนี้หลายคนร้องดีด้วยแต่ขาดเสน่ห์ต้นข้าวก็เหมือนสายันสัญญาเสียงมีเสน่ห์ในตัวเองร้องคล่อมจังหวะร้องสะดุดเสียง ขึ้นไม่ถึงแต่ฟังยังไงก็เพราะหา ยากจริงๆฟังไปขนลุกไปทำไมร้องได้เพราะขนาดนี้ครับน้องยากมากนะครับร้องแบบน้องต้นข้าวสุดยอดมากๆครับ ปกติฟังแต่เพลงร็อกต้องแวะมาฟังและให้กำลังใจนี่คือเพชรเม็ดงามของวงการเพลงไทย ฟังหลายรอบหาข้อผิดพลาดแทบไม่มีเลยทำไมเด็กคนนี้ต้องร้องได้ดีมากขนาดนี้ น้อยคน ที่จะมีเสียงสะกดผู้ฟังให้ฟังนิ่งแบบนี้ น้องร้องเพลงเศร้าได้ดีมากเสียงน้องเป็นเสียงสะกดผู้ฟังให้หยุดนิ่งได้ สุดยอดเลยค่ะน้องต้นข้าวขอกำลังใจให้น้องเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเสียงมนต์ขลัง น้องต้นข้าวร้องเพลงไหนก็มีความรู้สึกว่านี่คือศิลปินตัวน้อยที่ขับกล่อมบทเพลงได้ลึกซึ้งเสียงมีเสน่ห์เอกลักษณ์ความเป็นตัวเอง ไม่เลียนแบบใครโดยธรรมชาติสุดยอดมากสำหรับเด็กอายุสิบสองปี เกิดมาเพื่อร้องเพลงจริงๆยิ่งโตยิ่งพัฒนาอนาคตต้องเก่งกว่านี้อีกแน่นอนถ้าเสียงธรรมชาติร้องสบายๆแต่พลาดลงในเสียงร้องของน้องได้มหัศจรรย์ นะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็น เอ่อคอมเมนต์บางส่วนเนาะนะครับที่ เอ่อเราได้เอามาให้หลายๆคนเนาะ รับชมและรับฟังนะนะครับซึ่งโอ้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเพลงที่น้องร้องนะครับแต่ละเพลงนี่มันไพเราะนะครับสุดๆไพเราะมากนะครับแอดก็ไม่ได้ เรียกว่าพูดเองเออเองนะครับ มันก็มีข้อความเยอะแยะมากมายหรือยอดวิว หรือคลิปต่างๆที่มียอดวิวเยอะมากนะครับแล้วก็คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ มาคอมเมนต์ชื่นชมและชื่นชอบนะครับหลงในเสียงของน้องต้นข้าวนะครับเยอะมากแอดก็แค่หยิบยกเอามาเป็นตัวอย่างนะครับให้ฟังเฉยๆนะนะครับว่ามีคนที่เขาคิดแล้วก็ แล้วก็หลงรักในเสียงเพลงที่น้องขับร้องจริงๆและเยอะมาก นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าน้องต้นข้าวเนี่ย คือเป็นสาวเด็กสาวรุ่นใหม่หรือเป็นนักร้อง รุ่นใหม่ก็ว่าได้หรือเป็น เพชรเม็ดงามเนาะของวงการลูกทุ่งนะที่จะมาประดับวงการลูกทุ่งนะ นี่คือเพชรเม็ดงามของ เอ่อวงการเพลงลูกทุ่งจริงๆนะนะครับ ที่กำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ แม่ผึ้งนะได้ จากโลกนี้ไปนะครับ แล้วก็เราก็รอเพชรเม็ดงามเม็ดนั้น นะครับที่จะเกิดขึ้นมาเราก็มาเจอ เอ่อเพชรเม็ดนี้นะครับก็คือน้องต้นข้าวนี่แหละครับ แล้วเรามาฟังเพลงของน้องต้นข้าวนะครับก็ทำให้หลายๆคนนะครับ ก็ผ่อนคลายและมีความสุขกับบทเพลงที่น้องขับร้องเนาะนะครับและนี่ ก็จะเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าจะต้องเอ่อสร้างตำนานบทใหม่ แน่ๆนะครับสำหรับน้องต้นข้าวเนาะนะครับยังไงก็พ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องนะครับก็ เข้ามาคอมเมนต์และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยคลิปนี้ก็ เอ่อเท่านี้นะนะครับยังไงก็ขอลาไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ